ดูอีกทีพี่น้อง มาดูหมอกนั่นแหละพี่น้อง แม่ป้าโมกจะแพนกล้องให้ดูพี่น้อง วันนี้หมอกลงหนาเยอะมากพี่น้อง อันนี้ก็คือที่เดิมป้าโมกเคยถ่ายคลิปไปแล้วพี่น้อง แต่วันนี้มาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง คือว่าข้างหลังไม่เหมือนเดิมแล้วพี่น้องเขาลงข้าวโพดเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง ลงข้าวโพดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเห็นไหม สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง ข้าวโพดอะเห็นไหม คือว่าจะมองไม่ค่อยเห็นเยอะเพราะว่าหมอกลงหนาเยอะมากพี่น้อง หนามากอะจะมองไม่เห็นชัดเจนอะนะ ดูข้างซ้ายมือบ้าง ข้างซ้ายมือพี่น้อง ทางนู้นก็เป็นตอข้าวพี่น้อง จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะพี่น้อง จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วอะพี่น้อง ตอนนี้ไม่รู้กี่โมงนะไม่ได้ดูเวลาพี่น้องเมื่อกี้8 โมงหรือยังนะพี่น้อง8 โมงเช้าหรือยังคะพี่น้อง สวยงามอ่ะพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะ ถ่ายให้พี่น้องดูนานๆพี่น้อง สวยพี่น้องเพราะว่าปีหนึ่งมันจะมีครั้งหนึ่งเนาะ บางคนก็บอกจะเห่อแล้วไปเปล่าไม่เห่ออ่ะ แต่ว่าปีหนึ่งมันมีครั้งหนึ่งพี่น้องมันไม่มีบ่อยนะคะ นี่ก็ตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะป้าโมกเคยทำคลิปไปนานแล้วอะหมอกลงหนาพี่น้องวันนี้ก็ลงหนาอีกวันหนึ่ง คือว่าหมอกไม่จางอะพี่น้อง ก็ถึงเดินจากบ้านมากระเพกกระเพกเดินมาตรงนี้พี่น้อง เดินยังไม่เก่งพี่น้องแต่ก็อยากจะเดินให้พี่น้องชมอ่ะ อยากจะถ่ายให้พี่น้องเรียกว่าเชยชมกับป้าโมกนะคะ พี่น้อง มันสวยอะมันสวยสำหรับ ไม่รู้ว่าสำหรับป้านี่สวยมากเลยอะหมอกอะพี่น้องมันดูแล้วมันชื่นใจด้วยอะเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเขาก็ปลูกข้าวโพดกันแล้วพี่น้อง ก็ตอนแรกว่าถ้าเกิดเขามาปลูกวันไหนก็จะถ่ายให้ดูนะอยากเห็นเขาจ่อมจ่อมจ่อมอ่ะเขาเก่งอ่ะพี่น้อง เขาเก่งอย่างเราเดินไม่ได้อ่ะจ่อมไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องนั่งลุกขึ้นลุกลงอย่างเงี้ย เราทำไม่ได้พี่น้อง เขาเก่งอ่ะอยากจะให้พี่น้องเชยชมด้วยนะแต่นี่ลงข้างล่างไม่ได้พี่น้องป้าโมกลงไม่ได้ ลงไม่ได้ เพราะขาไม่แข็งแรงพี่น้องเพราะว่า เพิ่งจะฝึกเดินเนาะฝึกเดินได้6 เดือนกว่าแล้วพี่น้อง ให้ดูนะคะ ให้ดูก่อนเด้อให้ดูก่อนให้ดูภาพบรรยากาศสวยงามก่อนนะคะ พี่น้อง มีรถผ่านด้วยพี่น้องนี่ตรงนี้นานๆรถจะผ่านทีนะคะ พี่น้อง รถของชาวบ้านเขาใช้ถนนเนี่ยพี่น้องถนนนี่ตัดใหม่นะคะ พี่น้อง ถนนตัดใหม่ค่ะพี่น้อง นะคะ นะให้ดูนะพี่น้องนะเดี๋ยวค่อยๆเดินไปพี่น้องดูทางนู้นด้วยตรงนู้นเขาจะปลูกมะม่วงไว้พี่น้อง เขาจะปลูกมะม่วงนะพี่น้องนะเขาจะลงมะม่วงไว้อะ เขาจะลงมะม่วงแต่ตอนนี้ เขาเรียกว่าไม่ค่อยมาดูแลมันก็ไม่ค่อยสวยพี่น้อง ไม่ค่อยสวยนะคะ เออรถมาอีกแล้ว <laughs> โอเคนะคะ ให้ชมกับพี่น้องอยากเดินไปทางโน้นจังเลยนะ เดี๋ยวดูว่าป้าโมกจะเดินได้หรือเปล่านะพี่น้องเราดูอีกทีนึงว่าจะเดินได้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยพี่น้อง สวยนะคะ พี่น้องบรรยากาศเนาะ เนี่ยปีหนึ่งเพราะว่ามันจะมีครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องเนาะ ปีหนึ่งมันจะมีครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องป้าโมกก็ชอบนะคะ ชอบบรรยากาศมากเลยอะ ก็นานๆก็จะมาเดินดีทีหนึ่งพี่น้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ มันหมอกลงจริง ๆ พี่น้อง ก็เดี๋ยวป้าโมกให้ชมเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง ให้ชมเท่านี้ก่อนนะ ให้ชมเท่านี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวป้าโมกจะเดินไปทางโน้นดู นะ เดี๋ยวจะเดินไปทางโน้นดูว่าเป็นไงบ้างนะคะ โอเคนะคะ